ต้องเรียกว่าเป็นรองเท้ากอล์ฟระดับพรีเมียมที่นักกอล์ฟไม่ควรพลาด เพราะไม่ว่าจะเป็น upper ที่ผลิตจากหนังแท้คุณภาพดีทำให้มีน้ำหนักเบา กระชับและกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการใช้แผ่นรองรองเท้าที่ทำจากเทคโนโลยี Ortholite Eco Plus เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนจึงทำให้รองเท้าคู่นี้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดี สวมแล้วสบายฝ่าเท้าทำให้นักกอล์ฟสามารถใส่วงสวิงได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้พื้นรองเท้าชั้นนอกแบบ Versatrax บวกยังได้รับการออกแบบให้ยึดเกาะได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมสวมใส่ลงเล่นทุกพื้นผิวของสนาม นอกจากนี้ปุ่มยางแบบโปร่งแสงใต้เท้ายังยึดเกาะได้รอบทิศทาง ช่วยให้ทรงตัวได้อย่างมั่นคงอีกด้วยค่ะ หนุ่มๆคนไหนที่ต้องการรองเท้ากอล์ฟเกรดพรีเมียมที่จะช่วยให้คุณตีกอล์ฟได้สนุกมากยิ่งขึ้น ต้องลองรองเท้ากอล์ฟรุ่นนี้ของ ECCO เลยค่ะ ด้วย upper ที่ผลิตมาจากหนังทำให้มีความคงทนและน้ำหนักเบาแถมยังมาพร้อมเทคโนโลยี GORETEX จึงช่วยกันน้ำได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังสามารถยึดเกาะสนามได้เป็นอย่างดี แม้จะเป็นพื้นรองเท้าแบบ spikeless และที่สำคัญคือมีระบบ BOA เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนฟิตที่ช่วยให้สวมง่ายและกระชับกับเท้านอกจากนี้ดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวยังทำให้ใส่ไปเดินเที่ยวได้สบายๆสำหรับใครที่ต้องการรองเท้าทนทนใส่ได้หลายปีแม้ราคาอาจจะแพงไปสักนิดแต่รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นกอล์ฟให้ดียิ่งขึ้น ด้วยรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อเล่นกอล์ฟสไตล์นอกสนามตั้งแต่แท่น tee off ไปจนถึงเล่นในคลับเฮาส์โดยรองเท้ากอล์ฟจาก ECCO รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงพื้นชั้นนอกให้ยึดเกาะได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการใช้เทคโนโลยี อี ดี ที เอส เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนและเคลือบ GORETEX เข้ามาช่วย จึงสามารถกันน้ำได้ส่วนพื้นรองเท้าชั้นกลางนั้นมีการเสริมแผ่นรองพื้นที่ผลิตจาก Ortholite เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนมีคุณสมบัติเด่นด้านการรองรับแรงกระแทกและระบายความอับชื้นได้ไปอย่างดี และที่สำคัญบริเวณปุ่มพื้นรองเท้ายังเป็นแบบไฮบริดซึ่งมีมากกว่า หนึ่งร้อย ปุ่มและ แปดร้อย มุมสัมผัสช่วยยึดเกาะพื้นได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ใครที่ให้ความสำคัญกับการ support เท้าเวลาเล่นกอล์ฟต้องลองรองเท้ากอล์ฟ Air Zoom Infinity Tour ของ Nike คู่นี้เลยด้วยเทคโนโลยี Zoom Air ที่เป็นจุดเด่นเฉพาะของแบรนด์รวมกับการดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมทำให้รองเท้ากอล์ฟรุ่นนี้มีคุณสมบัติที่เบา ลดแรงกระแทกและช่วย support ทั้งส้นเท้าหรือฝ่าเท้าได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนอกจากนี้ upper ที่ทำจากโครงสร้าง Flyknit คุณภาพดีทำให้มีน้ำหนักที่เบากว่าระบายอากาศได้ดีและสามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง และที่สำคัญยังยึดเกาะพื้นสนามได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยปุ่มรองเท้าที่ออกแบบมาพิเศษอีกด้วยค่ะ ไม่น่าจะต้องบรรยายอะไรกันให้มากความ สำหรับรองเท้ากอล์ฟ FOOTJOY มีที่คุณภาพและชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้เล่นกอล์ฟ สำหรับรุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้ผ้าตาข่ายในการทำ upper ทำให้มีความนุ่มและยืดหยุ่นระบายอากาศดีเสริมช่วยชั้น sub membrane จึงช่วยป้องกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีระบบ BOA เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนฟิตที่ช่วยให้คุณปรับความกระชับรองเท้าได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของพื้นรองเท้าชั้นกลางยังผลิตมาจากโฟม Stratofoam ที่ช่วยลดแรงกระแทกและความเมื่อยล้าจากการสวมใส่เป็นเวลานาน ที่สำคัญปุ่มรองเท้ายังยึดเกาะพื้นสนามได้ดีเยี่ยม รองรับการบิดรูปของเท้าและยืนได้อย่างมั่นคงค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด